รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่ในส่วนของเต็นท์ที่เป็นเต็นท์พื้นอะไรเนี่ยก็ยังมีการเพิ่มก็ยังมีอยู่และยังยังเยอะอยู่ก็ยังคงอยู่แล้วเราไม่ตายจากไปไหน
กาว เพิ่มขึ้น คิดอะไรไม่ออก search หลงเต็นท์
เล่นหลงเต็นท์ไว้ก่อนครับ
ก็จะมีมีข้อมูลแหล่งข้อมูลดีๆกันไปแชร์แชร์
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนมีตัวตนของของของคนคนนั้นแสดงออกมา
ครับผม อืม
แสดงออกมาบางคน
ของใครก็ของใคร
ของใครก็ของใคร
อ่า
เป็นงาน custom
ชอบยังไงก็ใส่อย่างนั้น
ถูกต้อง
จริงๆหลงเต็นท์เนี่ยมันก็ง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าสายดื่มแล้วกัน
ครับ สายดื่ม สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Rare Camping นะครับ เราก็ยังอยู่กันที่กระต่ายกินเนื้อนะครับ กาญจนบุรีนะครับ วันนี้ต่อเนื่องกับงานดีๆ งานนี้ก็คืองาน เจ็ด ปีหลงเต็นท์นะครับ หลงเต็นท์นี่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับ เป็นพื้นที่แห่งการที่แบบคนแคมป์แนวใหม่หน้าใหม่ หรือว่าคนที่ไม่เคยแคมป์ไม่เคยลองกาวเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่แห่งการแชร์ แล้วก็มาร่วมกันแบ่งปัน จะขิงกันบ้าง จะดราม่าบ้างก็ตามวาระกันไป เน้นสนุกสนานฮาๆขำๆไปนะครับ แล้วก็ถือว่าหลงเต็นท์นี่มากับเรา เจ็ด ปีแล้วครับ อยู่คู่กับเรา เจ็ด ปีนะครับ ขอให้มีปีที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ ต่อๆไปนะครับ ก่อนเข้าไปดูบรรยากาศงานครับ แนะนำเลยครับ อี โอ เอส กระเป๋าเหล็กหลังคารุ่นท็อปนะครับ พี วี ซี หกร้อย ดี นะครับ กระเป๋าเก็บสัมภาระบนเหล็กที่แบบถือว่าพรีเมียมนะครับ ตัวนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัสดุเนี่ยเป็น พี วี ซี เหมือนที่เห็นนะครับ หกร้อย ดี หนากว่าปกตินะครับ มีซิปกันให้สองชั้น กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแบบสายรัดเนี่ยฮะ รัดกันตึงๆ ดึงๆ ได้ใส่สัมภาระเยอะมากนะครับ มากับถุงใส่สัมภาระใหญ่แบบมีมีถุงรองรับได้เลยนะครับ แล้วก็มีแผ่นรองหลังคากันให้เขาเคลื่อน แล้วก็ล็อกซ้ายขวาหน้าหลังตัวเนี่ยสบายมาก เขามีสองขนาดนะครับ สี่ร้อยหกสิบ แอล นะครับ แล้วก็ตัว เจ็ดร้อย แอล นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของ พี เค เค Auto Park นะครับ อี โอ เอส by พี เค เค Auto นะครับ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าเหล็กหลังคาที่แบบแนะนำกันเลยนะครับสำหรับใครที่แบบชอบคนอ่ะเข้าไปดูบรรยากาศงานกันดีกว่าครับวันนี้ พี่ชาติพูดถึงหลงเต็นท์ณวันนี้
ครับครับ
เจ็ด ปี
ครับ
เคยคิดไหมพี่ว่ามันมันเดินเจ็ดปีมัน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 เห็นพัฒนาการการเติบโตของเรายังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยพี่พี่ชาติ
โอ้ มันเห็น ถ้าถามเรื่องการเติบโตเนี่ยมันเป็นการเติบโตเมื่อสักสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดใช่ก้าวกระโดดจริงๆก้าวกระโดดจริงๆเพราะว่า
ครับพี่ ครับผม แบบก้าวกระโดดเลยนะพี่ถือว่าถือว่าอ่าครับผม
คนมาสนใจในเรื่องของแคมปิ้งโดยเฉพาะช่วงที่มีโควิด
เยอะ อ่าใช่ใช่พี่ผม
โรงแรมนี่คือว่างหมดรีสอร์ทนี่แทบจะไม่มีคนนอนเพราะฉะนั้น
ว่างหมด เต็มเลย <laughs> เต็มเลย
คนเนี่ยก็จะเอาเต็นท์ออกมานะคนก็เอาเต็นท์ออกกันมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัว
ฝุ่นเต็มเลยใช่ใช่ ครับผม ครับผมอืม
มันไม่ไม่ไม่ไปปะปนกับใครความเป็นส่วนตัว
คน โหยหาธรรมชาติ
ใช่
วิ่งหาธรรมชาติได้
ใช่แล้วเวลานอนเต็นท์เนี่ยมันปักที่ริม
เนาะ
ธรรมชาติเลยใกล้ชิดธรรมชาติเลยนะฮะ
อืมใช่ นี่คือจังหวะด้วยนะพี่นะถือว่า
นี่ จังหวะจังหวะด้วย
โดยโควิด โดยอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มันมันมันเดินทางกันมา แล้วก็คนมามา
ใช่ใช่
มานิยม
คือนับวันจะเพิ่มขึ้นนับวันที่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 จะมากขึ้นตอนนี้นะฮะมันยังอยู่ที่ในช่วงที่แบบขาขึ้นอ่ะคนยังเข้ามาในวงการนี้เยอะ
ครับผม ครับอืม ครับผม คนก็เลยรู้จักหลงเต็นท์มากขึ้น และต่อไปพี่
ครับ
เคยคิดเคยคุยไหมพี่
ครับ
แปดปี เก้าปีข้างหน้า มันจะ มันจะอะไรเกิดขึ้นบ้างที่จะ
คือในอนาคตตอนนี้นะการแคมปิ้งเนี่ยมันมันมีแนวโน้ม
ครับ
ที่จะเป็นการแคมปิ้งไอ้ส่วนที่ที่ที่ไอ้ส่วนที่จะไอ้ส่วนที่จะมีมากขึ้นก็คือการวิ่งแบบ motorhome
อ๋อ อนาคตนี้พี่พิชาติมองเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ครับมันน่าจะเป็นการแคมปิ้งแบบรถ
รถ
แล้วก็
เป็นคาราวานเป็นเป็นรถอ่ารถใช่
กินนอนในรถ ประมาณนี้อันนี้คือว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นแต่ในส่วนของเต็นท์ที่เป็นเต็นท์พื้นอะไรเนี่ยก็ยังมีการเพิ่มก็ยังมีอยู่และยังยังเยอะอยู่ก็ยังคงอยู่แล้วเราไม่ตายจากไปไหนแต่ว่าคนที่ก็จะหันไปเล่นในเรื่องของ
กาว เพิ่มขึ้น
motorhome ก็จะเยอะขึ้นเหมือนกัน
อืมถือว่าไม่
นะครับ
ไม่ได้เป็นกระแสแน่ถือว่าคน
ไม่ไม่ไม่เป็น
คน คนชอบจริง คนรักจริงนะพี่
ใช่ ตอนนี้คนก็
ผมว่าข้อดีมันเป็นกลุ่มคนทำงาน ที่เขาแบบจริงจังกำลังซื้อดี
ใช่ฮะ กำลังซื้อต้องมีอยู่ car camp เนี่ยต้องเป็นคนที่ทำงานมาแล้วในระยะหนึ่งในระยะหนึ่งแล้ว
ใช่ อะ โอ้โหพี่ โอ้โหและไม่ไม่ใช่แบบ
เพราะว่ารายจ่ายมันพอสมควรใช
มันเยอะมากรถแต่ละคันลากจูงแต่ละทีใช้เวลาอุปกรณ์เข้าของอะไรมัน
่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อีกทีพี่ติดตามเรายังไงได้บ้างพี่
ครับ พิมพ์เข้าไปหลงเต็นท์เลยนะฮะมีเพจใช่หลงเต็นท์
หลงเต็นท์เลยภาษาไทย หลงเต็นท์ใช่ หลงเต็นท์ที่ห้า
พิมพ์ภาษาไทยเลย
ห้าจุดสี่แสนคนอะไรเงี้ยตัวนั้นจะมีหลง
ใช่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 ห้าจุดสี่ใช่แล้วอันนั้นห้าจุดสี่แสน
หลงเต็นท์อะไรเงี้ย มาแชร์ความรู้ได้ เราโอเพนอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่จำกัดกลุ่ม
ใช่ครับ
ไม่จำกัดอะไร
ก็ เราถ้าเผื่อตอบคำถามใน
ครับผม
ในในเพจตรงสองสามคำท่อเนี่ยก็จะได้การกดรับสมาชิกหมดนะฮะ
ครับผม อ๋อ
ครับ
งั้นฝาก ฝาก ฝากแคมเซอร์ไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีอะไรเราแชร์วิดีโอกัน
ครับ ครับครับ
เป็นความรู้ วันก่อนผมก็แชร์เรื่อง
ครับ
เรื่อง เรื่องโลโก้ที่นี่ไอ้
อ๋อ ครับ
ลานกางเต็นท์ที่นี่ได้ วันนี้เป็นไงบ้างพี่ชาย แต่ว่าถือว่าบรรยากาศต่อไปคิดว่าจะเห็นอะไร
ก็เรียกว่าทุกคนมีโอกาสในทางเลือก
ครับผม
การแคมป์เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งทำให้เราได้มารู้จักคนมากขึ้น
ส่วนหนึ่ง
แล้วทิศทางตรงนี้ครับว่าเมืองไทยมีที่แคมปิ้งจำนวนมาก
โอ้โหนี่
ไม่ไปไม่รู้ครับต้องลองดู
นะ
ครับครับ
พี่ชาติแนะนำหน่อย
ครับ
เต็นท์เที่ยวกันยังไงให้มีความสุขพี่ หลงเต็นท์ยังไงให้มีความสุขพี่
เต็นท์เที่ยวไงจริงๆแล้วเต็นท์การเที่ยวการเที่ยวแคมปิ้งนะครับมันอยู่ที่หรือว่าตัวเราเนี่ยแหละเป็นหลัก
ครับ ครับครับพี่ชาติ
คือมันแน่นอนแหละการเที่ยวอย่างเงี้ยถ้าเรามาเดี่ยวๆอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าอุ้ยคนโน้นแบบเหมือนกับมาอยู่ใกล้เราเรา
อืม
มันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าอุ้ยเดี๋ยวจะมาทำความวุ่นวายกับเรา
ครับผม
คือเราตัดตรงนั้นออกไปเลย
ครับ
หมายว่ายอมรับคือทำใจยอมรับ
เปิดใจ เปิดใจพี่ชาติกำลังบอกว่าเปิดใจนะพี่เปิดใจ
ใช่ยอมรับ เปิดใจนี่แหละยอมรับกับสิ่งรอบข้างให้ได้แล้วก็จะมีความสุข
ครับผม เออ มันได้เพื่อนถ้าถ้าเรามาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ยุ่งจริง
แต่เมื่อไหร่เออแต่เมื่อไหร่ถ้าเรา ใช่ใช่
ไม่สูญเสียใคร
ใช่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 จบเลยใช่
จบคนคนคนไม่มีความสุขหรอกคนคนได้แบบ
ใช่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 
มาสองก็กลับสองอ่ะอ่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นี่ของเรามามาสองกลับสองก็จริง
ต้องเปิดใจ
แต่ได้มิตรภาพ
ต้องเปิดใจยอมรับกับสิ่งทุกทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นณรอบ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 ที่รอบๆเต็นท์ที่เรา
เปิด ครับผม นะ ครับผม
ก็ติดตามครับเข้าเพจดูตลอดครับ
เออเนี่ยนี่คือถือว่าใช้บริการเขาแล้วใช่ไหมพี่ใช่ใช่
อ่าใช่กดกดไลค์ตลอดครับ
อ๋อเหรอมีอะไรน่าสนใจบ้างพี่ในหลงเต็นท์ถ้าแบบคนเข้าไป
ก็เข้าไปดูข้อมูลนะครับ
อื
เอ่อ
ม
ดูรีวิวดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันเหมือนเป็นแหล่งชุมนุมนะพี่เนาะถือว่าแบบเจ็ดปีที่แล้วเรายังไม่เล่นเต็นท์กันเลยมาพี่
ใช่
ใช่ป่ะ
เจ็ดปีเหรอฮะเจ็ดปียังยังไม่ถึงขนาดนี้เพิ่งเริ่มต้น
ใช่ไหมไปแชร์ความรู้เนาะยินดีด้วย
ยินดีด้วยฮะยินดีด้วยกับกับกับหลงเต็นท์ที่
กับ ขอบ
เจ็ดปี
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็เป็น อีกหนึ่งบรรยากาศแล้วก็อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็อย่างที่เกริ่นมาด้วยเบรกที่แล้วแล้วก็ได้ดูบรรยากาศกันไปบ้างในเบรกที่แล้ว สำหรับเบรกนี้ก็แนะนำกันเช่นเคยครับเหมือนวันนี้ฮะเอ่อเราได้ shelter เต็นท์ดีๆเลยนะครับถือว่าแบบว่าข้อดีของ shelter เต็นท์เขาจะกางง่ายนะคะกางง่ายแล้วก็ เคลื่อนย้ายได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราไปกันเป็นหมู่คณะเนี่ยถือว่าเป็น living room ถือว่าเป็น ทำครัวหรือว่าจุดพักผ่อนส่วนกลางได้เลยครับซึ่งของโมนาเคียตัวนี้ shelter เต็นท์ตัวนี้ครับก็มีขนาด สี่จุดหนึ่ง เมตรนะครับ เอ่อกว้างคูณยาวแล้วก็สูง สองจุดสาม เมตรนี่สบายเลยไซส์คนไทยนี่ เดินเนี่ยไม่ไม่ชนแน่นะครับแล้วก็ น้ำหนักเบากางง่ายตัวนี้แล้วก็หากใครจะแบบว่าอยากจะได้ option เพิ่มก็เป็นเป็นลักษณะของโดปิดซ้ายขวาเป็นทึบหรือว่าจะเป็นเป็นมุ้งก็มีนะครับเป็นมุ้งตาข่ายก็มีก็ลองดูได้นะครับเข้าไปดูได้ในส่วนของโมนาเคียนะครับแต่ก็ขาดไม่ได้ครับแนะนำกันเช่นเคยครับโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับละมุนละมุนกันทุกครั้งนะครับเวลาเดินทางไปนะครับก็เป็นมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับแล้วก็หรือจะเป็นแบบซอง drip แค่ฉีกแล้วก็ใส่น้ำร้อนก็จะเป็นซอง drip ให้เราได้ละมุนละมุนก็ฝากไปด้วยนะครับในโรงกาแฟคั่วละมุน โรงกาแฟคั่วละมุนวันนี้เรื่องราวของ ครบเจ็ดปีของหลงเต็นท์ก็มีให้ชมกันต่ออ่ะไปดูกันครับวันนี้มีจะมีใครมาร่วมงานบรรยากาศงานจะเป็นไงบ้างไปรับชมกันครับ
ก็ ติดตามทาง Facebook ครับ ก็
ใช่
ดู ความเคลื่อนไหวของหลงเต็นท์ก็เห็นพี่ๆไปกางเต็นท์กัน แล้วก็ มีถ่ายรูปลงคลิป
อืมอืมอืม
ก็พัฒนาการเริ่มต้นแรก ๆ ก็จากหลงเต็นท์นี่แหละครับ
ครับผมนะ
ของการกางเต็นท์
ถือว่าเป็นตำรับตำราเลยเลยนะ
ต้นตำรับครับ เป็นต้นแบบ
<laughs> ตอนต้องแบบนะเราคิดอะไรไม่ออก search หลงเต็นท์
เล่นหลงเต็นท์ไว้ก่อนครับ
ก็จะมีมีข้อมูลแหล่งข้อมูลดีๆกันไปแชร์แชร์ขิงขิงบ้างก็ไม่ว่ากัน
ใช่ครับ ไม่ว่ากันครับ
นะก็สนุกสนุกกันไปแต่ก็
ทั้งอุปกรณ์
ครับผม
ลานกางเต็นท์ก็จากหลงเต็นท์ก็ป้ายยาพวกผมมาเยอะมาก
ครับ ก็ที่หมดตัวหมดใจกัน <laughs>
ก็หลงเต็นท์เนี่ยแหละครับ <chuckles>
เบื้องต้นจุดยืนของของทางเรานะก็อยากก็อยากให้ทุกคนมีตัวตนของของของคนคนนั้นแสดงออกมา
ครับผม อืม
แสดงออกมาบางคน
ของใครก็ของใคร
ของใครก็ของใคร
อ่า
เป็นงาน custom
ชอบยังไงก็ใส่อย่างนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
ลายอย่างนี้อยากจะเขียนจะเสื้อเปล่าๆหรืออะไรก็เป็น
ถูกต้องถูกต้องทุกคนอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น
นั่นคือ อืม มันเป็น
อ่า
มันเป็นลายเส้นของแต่ละคนนะ
มันเป็นลายเส้นของแต่ละคนนะครับก็จะทำก็เลยทำมองว่าเอ้ยอย่างไหนที่มันสามารถที่จะ
ครับ ครับผม
custom แล้วเป็นลายเส้นของแต่ละคนเป็นงานที่เราผลิตเองในประเทศ
ครับ หาทางออก หาทางเลือกให้กับเกิดขึ้นอืม
อ่า ใช่ ในในประเทศแล้วก็เลือกลายเลือกอะไร
ครับ ครับ
ได้
ครับ
ไม่จำกัดเลยที่ลูกค้าอยากได้
เนี่ยน่านั่งไหม น่านั่งไหมอย่างเงี้ย
อืม
น่านั่งนะครับน่านั่งนะ
ลูกค้าอยากได้นะ
โอเค ก็อยากได้
แล้วงานแล้วงานก็จะเป็นเน้นงาน
รู้สึกว่าจะขอลูกค้าไว้หนึ่งก๊อปปี้ด้วย
ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่นี่ของลูกค้าเองแล้ว
แล้วก็ character เรา หกร้อยดี
ครับหกร้อยดีสามสามชั้นก็จะมีเพิ่ม
สามชั้น อย่างหนา
พี วี ซี เพิ่มอะไรตรงนี้ครับแล้วก็
อ่าพีวีซีนะก็ถือว่า
อันนี้ของลูกค้าลิขสิทธิ์ลูกค้านะครับเป็นเป็น
อ่า
limited เนาะของลูกค้าเองก็ก็เลยก็เลยจะไม่ทำให้ให้ให้ของเจ้าอื่น
limited ใช่ใช่ ใช่ อืมก็
ครับ
ก็มีหลากหลายทรง butterfly โรยอะไรก็จะมีหลากหลายกันไปถือว่า
อ่ามีมีมีหลากหลายทรงก็ก็จะเริ่มก็พยายามจะเริ่มเก็บให้มันได้ทุกทรงแล้วก็
ใช่ ครับผม
มันไม่ใช่แค่เก้าอี้เรานะครับ
ครับ
เราจะเปลี่ยนเก้าอี้ของของแบรนด์อื่นๆด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญ
ครับผม ก็เหมือน เหมือน เหมือน อ่ะ ยกตัวอย่างเหมือน เอ่อ โคล่ามา ก็เป็นโครงโคล่าก็ได้ไม่
อ่าอ่าใช่
ไม่ว่ากัน แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนผ้า
ก็เอามาเปลี่ยนอย่างเช่นโครงหลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์
หรือจริงๆเก้าอี้คุณปู่ เก้าอี้เก่าเก็บที่แบบอยากอะไรที่แบบอยากให้เขามีชีวิตอีกครั้งอ่ะ
มันขาด มันอ่ามันขาดมันพัง
เราเราดูแลเลยบอกว่าใช่
ถูกต้องถูกต้องก็ก็มาเปลี่ยนมาซ่อมบำรุง maintenance อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม จากมีเก้าอี้สวยๆ ชื่นชมงานแล้วจะติดตามยังไงบ้างครับคุณบา
ก็ติดตามอ่าทางทางทางเพจนะครับก็จะมีเพจแล้วก็เว็บไซต์
อืม
Nomadic นะครับ
Nomadic Camp Design
Camp Design ขอให้หลงเต็นท์นะครับอยู่กับชาวแคมป์ไปนานๆนะครับนานๆเลย
นานๆนานๆ นานๆ
นานแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับให้มารวมกันอะไรกัน
นะ อืมอื ม รู้สึกจะปลายปีมี
สังสรรค์กันบางปีมีอีกเห็นบอกแวบๆรู้สึกพฤษภา
มีปลายปีมีอีกอ่า โอ้ ไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็เจออีกอาทิตย์มีแน่มีแน่
ไม่กี่เดือน ไม่กี่เดือนแล้วก็เจอกันอันนี้งานเขาบอกว่างานใหญ่มาก
งานใหญ่ งานใหญ่นะ
มันใหญ่มาก
แล้วก็ไปชิดไทยกับโนมาดิกไม่พลาดแน่
ก็จะก็ก็ต้องไป <laughs> ต้องไป
ผมว่าไม่พลาดแน่ ไม่พลาดแน่
อ่า
ในกลุ่มกลุ่มนี้ถือว่า โอ้โห กางเต็นท์กันมาเป็นร้อยๆ เป็นพันๆครั้งนะพี่เนาะ
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีมันยากง่ายต่างกันจากณวันนี้ยังไงบ้างพี่ มันมัน
ยากง่ายก็คือเมื่อก่อนเนี้ยลานลานแคมปิ้งเราแทบจะหาไม่ได้เลย
ใช่ ครับผม ถูกต้องพี่น้อย
หายากมาก
ขึ้นอุทยานเท่านั้นและปิดปิดปิดบางช่วงก็ปิดพร้อมปิด
ใช่อุทยานเท่านั้น หายากเนี่ย เราจะมาแบบเนี้ยริมแม่น้ำแบบเนี้ย
โอ้โหพี่อย่างนี้ไม่ได้ไม่มีไม่ก่อน
มันแทบไม่มีเลยแทบจะเราจะโอกาสที่จะไปกางริมแม่น้ำอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้พี่ อันนี้เมื่อเจ็ดปีที่โอ้โห คุณต้องแบบ โอ้โห
ใช่มันจะไม่มีโอกาสเราเข้ามาอย่างเงี้ยไม่มีทาง
ต้องไปเซ้งอย่างดี
ไม่มีใครมาเปิดให้เราแต่ณปัจจุบันนี้
ก็มี ก็มี
คนที่มีที่มีทางนะเจ้าของไร่เจ้าของอย่างเช่นคุณวินอย่างเงี้ยน่ามีรีสอร์ทมีอะไรเงี้ยเปิดมาเป็น
วิน ถือว่าแล้ววันนี้เยอะมากนะพี่เนาะ
เปิดให้เป็นแคมปิ้งหมดแล้ว
นี่คือข้อดีที่แบบคนแคมป์มันง่ายขึ้น
ใช่ง่ายขึ้นแล้วมีตัวเลือกมากขึ้น
ตัวเลือกอ่าสำคัญพี่สำคัญครับ
ตัวเลือกมากขึ้นเราจะเอาวิวไหนเราจะเอาเอ่อภูมิประเทศแบบไหนโอ้โหได้หมดทะเลก็มีภูเขามีมีหมด
ทะเลโอ้โหทะเลภูเขาแม่น้ำน้ำไหล โอ้โห
ใช่ใช่แล้ว
น้ำตรงน้ำตกแบบ
เดี๋ยวนี้ทุกหน้าทุกฤดูคนนอนเต็นท์หมด
นี่คือข้อดีบ้านเมืองไทยพี่
มีอุปกรณ์ <chuckles> มีอุปกรณ์ทุกอย่างรองรับหมด
ใช่ใช่
หน้าฝนขนาดวันนี้หน้าฝนก็ยังคนก็ยังมากันเยอะเออ
อ่าวันนี้ฝนมาอ่าเราก็ยังสู้ทุกคนไม่กลัว
ใช่ใช่
ทุกคนแบบมีโพสต์อยากเจออยากเจออยากเจอฝนอยากเจอฝน
อยากเจอใช่อยากเจออยากเจอ จริงๆแล้วคนนอนเต็นท์เนี่ยคือคนที่อยากเข้าถึงธรรมชาติให้ให้ได้ใกล้ที่สุด
ครับผม ถูกต้องครับพี่
เพราะฉะนั้น คิดว่าส่วนมากเขามีจิตสำนึกที่จะรักธรรมชาติ
ครับ รักธรรมชาติ
ที่จะรักเอ่อสิ่งแวดล้อมอ่าสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นคนที่มาเต็นท์เนี่ยเขาจะเก็บ
ดูแลดูแลธรรมชาติกันไปใช่ ครับ เก็บ
สิ่งที่เขานำเข้ามาเขาจะเก็บแล้วเขาก็
แล้วผมว่าคนกางเต็นท์เป็นเขาจะมีมารยาทนะพี่นะดูดิ
ใช่เดี๋ยวคุณดูแล้วกันเนี่ย
ได้ได้ได้
คุณดูแล้วกันหมีดำเนี่ยเก็บทุกอย่างพอเลิกแล้วทุกอย่างไม่เหลือไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเขาจะเตรียมถุงดำเตรียมอะไรมาเนี่ยแล้วก็ไปรวมกอง
ถูกต้องถูกต้อง อือหือ ครับผม นี่นี่
ไปที่ที่ที่ทิ้งที่เดียวกันหมดเลยใช่
ที่ขยะที่เก็บให้อะไรที่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นภาระของของคนอุทยาน
แต่ถ้าแต่ แต่ถ้าไปอุทยานคุณควรเอาทิ้งเอาลงมาทิ้งด้านล่างอ่าทิ้งขยะที่ด้านล่าง
อ้าว อันนี้มันรู้กันเองโดยโดยโดยปริยายนะโดยธรรมยาโดยธรรมชาตินะพี่
อ่าใช่มันโดยโดยธรรมชาติรู้อยู่แล้ว ใช่
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
เบียร์แคมปิ้งเต็นท์นะครับจะวันนี้เจ็ดปีของหลงเต็นท์
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นสมาชิกมากี่รุ่นแล้วครับเนี่ย
ก็จริง ๆ ก็ตั้งแต่เริ่มกำเนิดหลงเต็นท์
ตั้งแต่เริ่มนะใช่
ใช่ก็เป็น พ เป็นเพื่อน ๆ กันอยู่ในวงการที่เรา เราคุ้น คุ้นกันอยู่แล้ว ก็เป็นจุดแรก ๆ ที่เรามาทำกัน
ครับผม ครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันมานาน แล้วก็ห่างหายไปนานในเรื่องของโควิด ปีนี้ก็มีโอกาสได้จัดกัน
ใช่
จริง ๆ หลงเต็นท์เนี่ยมันก็ง่าย ๆ ก็คือเขาเรียกว่าสายดื่มแล้วกัน
ครับ สายดื่ม
สายแบบ
สายปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ธรรมชาติ
สายปาร์ตี ก็เป็นการแลกเปลี่ยนมากกว่า
ครับผม
ว่าแต่ละคนเวลาเข้ามาอยู่ในกลุ่มก็จะมีการใช้อุปกรณ์ใช้เครื่องอ่า
แชร์แชร์
อ่า ลักษณะการที่แตกต่างกันไป แต่ว่าเราก็คือ มารวมกันแต่ละคนใช้เต็นท์รถ
ครับผม
เต็นท์พื้น หรือจะเต็นท์อะไรก็แล้วแต่
ครับอืม
ทุกคนก็มารวมกันเป็นหลงเต็นท์
มารวมกันมาหลงเต็นท์นะซึ่งซึ่งถือว่า
ครับ ในใน ใน ใน ในมุมมองที่เราชอบเที่ยว
ในมุมมอง
เราชอบดื่ม เราชอบอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างงี้ประมาณประมาณนั้น
ในมุมมองที่เราเราเสพธรรมชาติอ่ะอ่าเราเราชื่นชมธรรมชาติล่นหลงธรรมชาติ
ครับ <chuckles> ครับ
ก็เช่นเดิมครับเนี่ยโดยโดยผลิตภัณฑ์ของโคล่าแคมปิ้งนะครับพูดถึง character ของตัวเองให้ฟังหน่อยคุณโนตครับ
ครับ ใช่ครับใช่ ก็ยังเหมือนเดิมครับ character ก็จะเป็นเน้นดีไซน์เป็นงาน craft ไม้
ยังเหมือนเดิมนะ ครับผม ครับ ครับผมอืม็
ก ที่เน้นที่สุดก็คือจะ
เออ
จะเน้นให้เรื่องราคาครับ
เรื่องราคา
แต่ก่อนเราไป camping อย่างเงี้ยเราอยากได้อุปกรณ์ราคาที่มันไม่ต้องสูงมาก
ครับผม ครับผม
แต่เราอยากได้สวยๆงามๆ
ครับผมอ่า
แล้วก็ฟังก์ชันใช้งานครบ
ความต้องการเยอะแต่เงินในกระเป๋าน้อย
น้อยใช่ <laughs> ก็เลยนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของโคราแคมปิ้งครับ
<laughs> อืมนะเนี่ยเนี่ยง่ายๆเลยครับคอนเซปต์หรือจุดเริ่มต้นแล้วก็ผมว่า
ใช่
จากลงเต็นท์แนวคิดดีๆก็คิดดีๆจากเพื่อนๆชาวเพจจนกระทั่งมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเองแล้วก็
ครับ ใช่เป็นดีไซน์ของตัวเอง
ผมว่าโดยงานผมว่าผมย้ำอีกทีครับโคล่าใช่ว่าจะเป็นแค่แบรนด์แคมปิ้ง แต่นี่คืองานดีไซน์ตกแต่งบ้านได้ ผมย้ำทุกครั้ง แนะนำหน่อยติดตามเรา
ก็ติดตามได้เลยครับทางเพจโคอาล่าแคมปิ้ง
ครับผมนะ
ครับเข้าไปติดต่อ
นะก็เข้าไปดูแล้วก็มีรายละเอียด
ได้เลย
เดินทางมา เจ็ด ปีถือว่าเป็นเพจเก่าแก่ ถือว่ากลุ่ม กลุ่มหลักๆเนาะที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ได้
ก็ ใช่ใช่ใช่
ได้ ได้เปิดโลกเข้ามาในส่วนของงานเรื่องของกิจกรรมเรื่องการกางเต็นท์การแคมปิ้งอะนะเจ็ดปีวันนี้
ครับครับ ครับสิ่งสิ่ง สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับคนรุ่นใหม่ ผมมองว่าบางครั้งเขายังไม่ได้ ยังไม่ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริง
อ๋อ
เหมือนมาเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเราก็อยากให้
อืมครับ
ให้ทุกคนเนี่ย
แนะนำ แนะนำ แนะนำเลยนะ ให้ทุกคนได้
อ่าอยากอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสัมผัสธรรมชาติ แล้วก็
ให้เข้าถึงใช่ไหมครับเข้าถึงธรรมอ๋อ
ศึกษาให้เข้าถึงว่าแต่ละสถานที่ สถานที่แต่ละสถานที่เรา เราก็ควรเคารพ
ครับ
สมมุติว่ามาอย่างงานอย่างเงี้ยเราก็ดื่มกินได้เต็มที่เพราะเป็นงานของเราแต่ถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่ของเราเราไปร่วมกับ
ครับผม อาก็ อา ใช่ๆ มันเหมือนกาลเทศะ มันเป็นวัฒนธรรม
อ่า ตรงเนี้ยอยากให้ ให้ปลูกฝังกันเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามายังไม่ได้มองจุดนี้เป็นหลัก
ครับผม
เริ่มก่อนแล้วกันง่ายๆ
ว่า
คือเริ่มมาเริ่มเริ่ม
อืม เริ่มมา
เริ่มให้เรารู้ว่า อ๋อ มากางเต็นท์นะ มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับผมครับผม
มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้
ครับผม ครับผม
เรา แล้วเราค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับผม
อ่า
อื
ถ้าเรายังไม่เริ่มเราก็จะไม่รู้
ม
บางคนเริ่มจากเต็นท์โลตัส
อืม
สมัยก่อนผมก็เริ่มจากเต็นท์เล็กๆ
อา
เต็นท์โลตัสบิ๊กซีโลตัส
บิ๊กซีโลตัสนู่นนี่นั่นครับผม
ไปนอนน้ำตกน้ำ เขาเรียกอะไรอะฝนเข้านอนกับน้ำอะไรเงี้ยอันนี้คือประสบการณ์
นี่คือประสบการณ์ทั้งหมด ครับผม
ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆพัฒนาไป
ใช่นะ
เป็นเต็นท์ที่ดีมากขึ้น เป็นเต็นท์รถ เป็นเต็นท์บ้านเอ่อ
อืม อืม
หรือเป็น camper van อะไรก็แล้วแต่
ณ ตอนนี้แอดมินเป็นไงบ้างพี่ ถือว่าเยอะของ ของพี่ชาติ ถือว่าเยอะหลาย หลาย หลายคนไหมครับ แอดมินช่วยดูแลเพจ
คือตอนนี้นะ
มีพี่ต้อมเนี่ยนะ
ต้อมชาติต้น
อา
ใหม่ เอฟ เอฟอยู่เอฟไปทำงานเมืองนอก
ครับผม ครับ
เออตอนนี้ก็คือตอนนี้ที่ที่ที่อยู่ในงานนี้ตอนนี้มีสี่คนสี่คนสี่คน
อาสี่สี่คนถือว่าเขาช่วยดูแลกันแล้วก็
ใช่ก็ช่วยกันดูแลช่วยกันดูแลมาหลายอย่าง
ปีนงปีหน้าอนาคตเป็นไงบ้างครับพี่ คิดว่ามีโปรเจกต์อะไรหรือมีอะไรช่วยแย้มๆมาหน่อยพี่
มี มี โปรเจกต์ก็คือก็คือต้นต้นปีนะฮะหรือปลายปีเนี้ย
ครับพี่ต้นปลายปีนี้นะ
อาจจะปลายปีนี้หรือต้นปีก็คือว่าจะเป็น
อ่าปลายปีอ่าพี่
meeting ใหญ่
มีตติ้งใหญ่
meeting ประจำปีของเรานั่นแหละ
อา
อ่า meeting ประจำปีของเรานั่นแหละแล้วก็จะมีเหมือนกับมีคอนเสิร์ตมีการออกร้านมีการ
อืม ให้มันดูยิ่งใหญ่สักหน่อยเฉลิมฉลองพี่ชาติบอกกับพี่ๆว่าเป็นรุ่นบุกเบิกนะพี่นะ
เอ่อ ใช่มีเอ่อ
ถ้าไม่มีพวกพี่กล้าออกมารวมกัน
ก็ นะ ใช่ใช่
ผมว่าบางคนก็ไม่ยังไม่รู้จักการกางเต็นท์ไม่รู้จะหาคำปรึกษาอะไรจากใครพี่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเขาพูดอย่างงี้รู้สึกไงบ้างพี่
ใช่ ก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจนะว่าเรามีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะมาชวนชักชวนเชิญชวนคนที่มาแคมปิ้งเนี่ย
อา ครับผม
แล้วก็ให้มาจอยกัน
จอยกัน
ให้มารู้จักเอ่อหมายถึงว่ารู้จักการใช้ชีวิต
รู้จักกันใช่
ชีวิตแข่งตามธรรมชาติ
ครับผม
ให้ถูกต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องยังไงนะ ปีนี้เป็นไงบ้างเทรนด์เต็นท์รถอนาคตปีนี้
เอ่อ จริง ๆ ปีเนี้ยมันอาจจะบอกว่ามันเป็นปีที่เขาเปิด
ครับ
เปิดออกต่างประเทศได้
ครับผม
มันก็เลยอาจจะซบเซาลงบ้างเล็กน้อย
อืมครับ
แต่ว่าผมก็จะมี product ใหม่ ๆ เข้ามาเป็น Camper Truck อะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับผมอืม
ที่ ที่จะเข้ามาตอบสนองสำหรับวัยเกษียณ
ครับผม อืม
มาถึงยกวางบนกระบะได้เลย
ครับผมอ๋อ
อ่าก็ออกเที่ยวได้เลย มีแอร์
ก็
มีอะไรเรียบร้อย
อำนวยความสะดวกมากขึ้น แล้วก็เรื่องแอร์
ใช่
เรื่อง เรื่อง power box ก็มีความสำคัญนะ
ๆ มีครบเลยใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้ถือว่ายิ่งคือไอประสบการณ์ให้เรียนรู้อะครับ แต่ว่าไอสิ่งอำนวยความสะดวกมันก็มีความจำเป็น
ครับ ใช่
แล้วมันออกจากประสบการณ์ของคนเคย ไอ้นี่ก็เคย
<chuckles>
ไอ้นี่บอกแล้วไอ้นี่เป็นอย่างนี้
ครับ
ไอ้นี่ นี่คือประสบการณ์จริง ผมว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่มาบอกกล่าวกัน
ครับ เราเป็นคนเที่ยว
เราเป็นคนเที่ยว
เราก็จะรู้แบบ แบบว่าแบบไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับการเที่ยวในลักษณะแบบไหน
ใช่
คนสูงวัยก็ต้องเที่ยวอีกแบบหนึ่ง
โอ้ดีจัง
วัยรุ่นก็ต้องเที่ยวอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอืมนะซึ่งผมว่าก็ลองดู
อืม
ติดตามยังไงบ้างครับ
ก็ อ่า ช่องทางการติดตามก็คือเฟซบุ๊ก
ครับ เฟซบุ๊กครับ
เบียร์ แคมปิงเต็นท์ TikTok เบียร์
เบียร์ครับ
แคมปิงเต็นท์ แล้วก็ยูทูบ
ครับผม
เบียร์ แคมปิงเต็นท์ ครับ
โอเค ชื่อเดียวนี่จบเลยหายห่วง
ชื่อเดียวกันเลยทุกทุกเพจ
หายห่วง
<chuckles>
แล้วก็จำหน้าผู้ชายคนนี้ไว้ครับแล้วก็จะเจอกันบ่อยๆ
ครับ
เรื่องราวของแคมปิ้งเต็นท์เนาะ
ครับวงการนี้มันไม่ใหญ่มาก
ผมว่า ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เจอแล้วก็เป็นจริงๆมาเป็นพี่เป็นน้องกันแหละ
<chuckles> เจอกันทุกงาน ครับ ครับ
เหมือนวันนี้มาเหมือนเจออาจารย์
ครับ
เจอมีมีคนมีความรู้มีประสบการณ์แลกเปลี่ยนถือว่าหมุดหนึ่งที่เราแบบไม่รู้เราแค่ search เจอในโซเชียล แต่วันนี้มาเจอตัวจริงพวกแอดมินพี่ๆเขานะ
ครับ
เราก็รู้สึกโอเค ยินดีด้วยกับ เจ็ด ปี ขอให้แปด ปี เก้า ปี สิบ ปี
ก็ยังอยู่ต่อไป <chuckles> ปลายปีเจอกันแน่นอนครับ
หรือว่า หรือว่าปลายปีนี้แน่นอนไปงานใหญ่งานใหญ่นะ
งานใหญ่
ถือว่าตั้งใจแล้วก็ใครพลาดงานนี้ปลายปีตั้งรับให้ดีๆ หาจังหวะดีๆ มาร่วมนี่คือความสำเร็จนี่คือวงการแคมปิ้งที่ต้องช่วยกัน
ครับ
ที่ต้องบอกกล่าวแล้วก็เรียนรู้ถ่ายทอดกันหมดแล้วเนี่ยบอกเรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
ไม่มีเรื่องไม่ดีเนี่ยบอกดีๆๆๆๆก็เต็มเต็มอิ่มกันเลยครับสำหรับบรรยากาศทั้งสองสัปดาห์ที่นำมาฝาก ก็เป็นงานสบายๆนะครับ ไม่ได้มีพิธีการพิธีรีตองอะไรมาก แต่เห็นถึงน้ำจิตน้ำใจ คนมีความผูกพันซึ่งกันและกัน คนรักชอบเหมือนกัน ในเรื่องของเต็นท์ในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็ในส่วนของเราวันนี้ครับส่งท้ายกันด้วยก็ต้องขอบคุณครับ ในส่วนของเก้าอี้ครับ Nomadic Camp Design นะครับ ก็เป็นเก้าอี้ลักษณะแคมป์เก้าอี้แคมป์ที่เราสามารถดีไซน์ custom เป็นเอกลักษณ์ของเราได้ จะลวดลายหรือว่าจะเป็นสีสันลายต่างๆเนี่ยก็เอามาเขาผลิตให้ได้ครับ และก็เขาใช้ผ้า หกร้อย ดีนะครับสามชั้นหนาอย่างเป็นอย่างดี จะทรงรูปแบบต่างๆ มีหมดนะครับ เป็น low chair butterfly หรือเป็นทรงต่างๆ เขาก็จะสามารถมีวิธีการทำมีวิธีการซ่อมให้คุณได้นะครับ ดูแลได้จะเป็นเก้าอี้เก่าหรือเก้าอี้ใหม่มาเปลี่ยนผ้าอะไรเงี้ยสบายมาก หรือว่าจะไปซื้อแบบสำเร็จที่เขาก็มีลวดลายให้เลือกเก๋ไก๋กันไปนะครับ ก็เข้าไปดูได้ครับ Nomadic Camp Design นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ในส่วนของโต๊ะที่เห็นอย่างเงี้ยครับ ที่วางอุปกรณ์สวยๆอย่างเงี้ยต้องขอบคุณนะครับ Custom Metal นะครับ ถือว่าเป็นงานเหล็กงานดีไซน์โต๊ะอย่างดีเลยครับ เป็นคนรุ่นใหม่ตั้งใจทำนะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นโต๊ะยูนะครับ เป็นโต๊ะยูขาไม้ละมุนละมุน แล้วก็งานเหล็กที่แบบ ดีไซน์รุ่นนี้ก็คือมีน้ำหนักเบา แล้วก็ตัวยูตัวนี้ก็จะใส่วิงใส่ด้านข้างได้นะครับ เป็นการประกอบด้านข้างสองชิ้นนะครับ สองชิ้นเนี่ยก็จะเป็นลายหินนะครับ วันนี้ผมเอามาเป็นลายหิน แล้วก็ส่วนชิ้นกลางก็เป็นรูกลม เป็นลายกลม แล้วก็เป็นหัวกะโหลกนะครับ ก็เป็นลักษณะสี่ชิ้นพับมาใส่ถุงใส่ถุงผ้ากระทัดรัดครับ เดี๋ยวนี้เบามากเนี่ยครับ โต๊ะเก๋ไก๋วางแล้วแบบวางของได้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เหมาะสำหรับแคมป์รุ่นใหม่ ของเรา ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ แนะนำกันเลยสำหรับสายปาร์ตี้นะครับ สายปาร์ตี้ สายแคมปิ้งนะครับ แล้วก็สายงานสังสรรค์ที่แบบ สะดวกสบายมากๆครับ ถือว่าสะดวกไปหากเราแบบเนี่ยฮะชอบปาร์ตี้ชอบปิ้งย่างนะครับเนี่ย Easy Grill วันนี้นะครับ แนะนำ Easy Grill เป็นเตานะครับ เป็นเตาไว้สำหรับ grill ก็คือเปิดออกมาแล้วก็แค่จุดไฟ สิบ นาทีไฟติดขึ้นมาเป็นถ่านร้อนๆ ปิ้งย่างกันไป สอง ชั่วโมงเลยเนี่ยนะสบายตั้งแต่ก่อนเตรียมแล้วต้องหาถ่าน มือไม้กว่าจะจุดไฟ ใครมีไฟแช็กโน่นนี่อะไรวุ่นวาย อันนี้แค่จุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บสะดวกมากครับสำหรับสายแคมปิ้ง พกง่ายสะดวกมากครับเนี่ยฮะกล่องแค่นี้เองนะครับ Easy Grill นะครับ ก็แนะนำกันไป ครบถ้วนครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณตั้งแต่ผู้จัดแอดมินใจดีนะครับพี่ต้อม แล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ครับ กระต่ายกินเนื้อสถานที่อย่างนี้น่ารักตลอดน้องวินและทีมงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้า Rare Camping จะไปแลไปส่องไปดูงานอะไรที่ไหนฝากติดตามด้วยครับ ติดตามเราได้เช่นเคยครับ ทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาทาง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า นะครับ หรือติดตามไม่ทันก็ดูทางแพลตฟอร์มโซเชียลของเราเนี่ยแหละครับ ง่ายๆก็คือ Facebook นะครับ แคมเซอร์นะครับ เหมือนที่รับชมกันอยู่นะครับ ก็ฝากด้วยครับ ท้ายนี้เดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขนะครับ ธรรมชาติมีรอบๆตัวเราก็ สนุกสนาน enjoy ดูแลธรรมชาติด้วยครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ